โอ้
ยายจอยให้ข่อยถามตรงๆเจ้าบ่ถึกเจ้าบ่ถึกอีหลีแม่นบ่
ก็บ่ถืออีหลีตัวบ่แม่นเด็กน้อยคันดินเด้หรอก
เอา
บอกว่าเอี่ยลืมวันที่เอี่ยบ่ฮู้เอี่ยอยู่ทงนา
จะลืมวันที่
จ้า
เอาเรื่องของเรื่องนี่ข่อยนึกว่าเจ้าบ่มีเงินซื้อเจ้าลืมวันที่ติ
จ้า
ลืมว่ามื้อนี้วันที่สิบหก
จ้า
อู้ยเอาแล้วคน
คัน
แล้วคน
คันแม่นฮู้ถูกแล้ว
เอาแล้วคนอื่นเขาถือกับเจ้าย้อนจะบอกหลายมื้อแล้วติ
จ้า
อ๋อจะบอกเขาไว้หลายมื้อแล้ว
บอกแต่มือนั่งหุ่นเลียว
โอ้บัดนี้เจ้ามาลืมวันที่
จ้า
เจ้าคือมาถามข่อยซะนะ
ถามหยังอีหล่าก็บ่ฮู้
เอาข่อยกับเจ้ามาถามข่อยก็บ่บอกแล้ว
โอ้
โอ้ย
เป็นจังซี่บอก
ความจริงของชีวิตพี่น้องเอ้ย
บอกว่ามันลืม
คันบ่ลืมนี่ก็คือสิถูกอยู่แม่นบ่
ถือกบ่ถือกหลาย
อ๋อ
จังเทก็ได้สองบาทห้าบาท
โอ้เรื่องของเรื่องคือลืมวันที่
จ้า
อะแล้ววันนี้ไปไปนั่งรุ่นนี่คือไปไปซื้อของ
จ้า
อ๋อก็เลยนั่งในรุ่นของเขา
จ้าก็เลยหูมื้อนี
โอ้้ยตาหลุโตนยายแต่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบอกหยังก็บ่เชื่อคง
จากแล้วเนาะเออขอโทษขอโทษสุดท้ายคือ
บอกในแม่เทื่อหลังมื้อนี้วันที่เท่าใดเท่านั้นเท่านี้ก็บอก
เจ้าบ่ถามข้อยก็ลืมเนาะข้าแต่ตากเขาข้าแต่เกี่ยวขอจ้างเลยลืมพี่น้องไม่ใช่หน่อย
นั่นตัว
ไม่ใช่หน่อยข้าแต่ไปเกี่ยวขอจ้างก็เลยลืมนะ
บอกหยังก็บ่เชื่อคนหนึ่งก็บ่ฮู้วันที่คนอยู่ทง
เออ สร้างเถอะยาย งวดหนาวไหมงวดหนาวไหมเนาะ
บ่เอาหรอก
<laughs> ตาฉ่ำปานนั้นงวดหนาวไหม
บ่เอาอีหลี
อาศัยกินน้ำเขากับพ่อแล้ว
อาศัยกินน้ำเขา
เออโอเคโอเค
อุ้ยบ่อาศัยน้ำไผหรอกหากินเจ้าของโดดนี่ดง โดดนี่ดงโดดดงโดดดง มาเด้อเจ้าเด้อเด้อเด้อ เด้อนางเด้อ
โอ้คือคือตาหวานแท้
เฮ้ยเป็นหยังสิบ่หวานกินน้ำอ้อย้เนาะ
โอ ย ออกตรงๆเลยเนาะสามสี่ห้า
บอกแล้วว่าบ่เชื่อ
พี่น้อง เพิ่นเพิ่นส่งสองครั้งเนาะแต่ว่าครั้งสุดท้ายเพิ่นบอกเพิ่นว่าสองศูนย์ต้องมาแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็บ่ถือ
จ้า
แกไม่ทิ้งสามสี่ห้าเนาะเพิ่นบ่ทิ้งสามสี่ห้า
บ่ทิม
พี่น้องไปเบิ่งในคลิปเด้อเพิ่นให้สองศูนย์ครั้งสุดท้ายแต่ว่าก็บ่ทิ้งสามสี่ห้า อันงวดก่อนส่งก็ได้สามสี่ห้าออกตรงๆพี่น้องสี่ห้าป๊าดยายจอยอาจารย์จอยเจ้าคือแม่นแท้
จ้า คันอาจารย์จอยว่าแม่นบ่ต้องเป็นอาจารย์ดอก
ป๊า ดพี่น้องพญาจอมปลวกนี่มันจักงวดแล้วนี่เจ็ดแปดงวดล่ะ
แปดงวดเลยเด้น้อง
ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตาแน่เบิ่งตาแน่ปื๊ดพี่น้องหมดเบี้ยกระป๋องหนึงทีเนี่ย
เป็น โอ้ยบ่ต้องว่าป๋องหนึ่งดอกเป็นลัง
โอ้ ยหมดเบี้ย ป๊าดผู้ใดเลี้ยงคนถือกเตี่ย
คนถือ
โอ้ยเขาเจ้าถือเขาเจ้าเลี้ยงเตี่ย
จ้า
ป๊าดบัดนี้จะต้อง เอาของไปเซ่นไหว้เพิ่นเด้อผู้ใดถือ
ว่าอีลาแล้ว
เอาข่อยบ่ได้ซื้อ
อีลาบ่ซื้อก็สร้าง
บ่ได้ซื้อพี่น้องบอกบอกตรงๆเลยว่างวดนี้บ่ได้ซื้อ
อี อีลาเป็นเป็นคนสายใบสายยัน
บ่ข่อยบ่ซื้อข่อยบ่ซื้อ เพราะว่าหยังเพราะว่าข่อยรู้สึกว่าถ้าข่อยซื้อแล้วมันจะบ่ออกนะพี่น้องข่อย
ออกโพด
ข่อยไม่ข่อยคิดข่อยมีความรู้สึกว่าถ้าข่อยเล่นน่ะมันสิบ่ออกไงข่อยเลยบ่เล่นตัดสินใจบ่เล่นเลยแล้วมันก็ออกอีหลีพี่น้อง
บัดนี้ยาย
อีหลีเด้อข่อย
ยายจอยก็บ่ซื้อ
เจ้าก็บ่ซื้อ
ซื้อดอก
แต่ว่าถือห้าบาท
บ่ได้ถือเด้อ
นานบ่ได้ถือจังไหนเบี้ยหมดกระป๋องปานนั่นน่ะ โอ้ยน้องบ่ยืมดอกน้องบ่ยืมดอก
บ่ได้ให้ว่าให้ยืม อันคนเขาถือ
อ๋อคนก็ถือเขาเลี้ยง
จ้า
อบจะไปบอกเขาน่ะ
จ้า
เอ อเอาข่อยนึกว่าไป
เขาว่ายายจอยนี่ลงมานี่มานี่มานี่
โอ
เจ้านั่งเลขบัดไหนเจ้ามาบอกแต่ข่อย
้ เออ
เขาว่าจังสัน
เขาก็เลยบอกเขาก็เลยนี่อ่ะเจ้าก็มาซื้อเอายาย
จ้ะ เอาแบ่งใส่
<laughs> พี่น้องอีหลีเด้อันไม่ใช่หน่อยก็บ่ค่อยมีเงินนำงวดนี่นะก็เลยบ่บ่เล่นนะพี่น้อง
โอ้ย
ตัดสินใจบ่เล่นเลยเนาะ
อันผู้เบิ่งน่ะเป็นหยังบ่ส่งมาให้
เอาข่อย ก็จักแล้วเนาะยายเนาะป๊าดยายจะคือแม่นแม่นไคอีหลีเนาะ
โอ้ย
อย่ากินหลายเด้อเบี้ยน่ะอย่ากินหลาย
บ่ได้กินหลายได้หรอกกินน้ำ
นั่นนั่นพี่น้องบ่บ่ตาตาหวานฉ่ำอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เอาก็ต้องเฮ็ดหวานๆนี่วะ
เขาเลี้ยงก็อย่ากินหลายหลาย
โอ้ยอีหล่า อันสาธุพี่น้อง
เออ
เขาบ่ อันนี้โอ้ยบ่ต้องเว้าดอก อันบ่ได้กินก็สิว่ากินน่ะเนาะเออจ้าจ้าจ้าฉันกิน
เออ เดี๋ยวเด้อจ้าจ้าจ้าสันกินมันมา สันกินก็ยอมรับว่าสันกินเนี่ยเป็นหยัง
แต่ยอมรับด้วยนี่ยอมรับ
โอ้ยพอพอออกปุ๊บเนี่ยเขาเลี้ยงปั๊บเลยติยาย
จ้า
โอ้ยคือไปนั่งรุ่นอยู่พุ่นเลยติเนี่ย
จ้า
โอ้ยพี่น้องคนคนก็จะถึกน้ำเหล้าหลายอยู่ดอกเนาะก็ดีใจ
เว้ย
ดีใจน้ำพี่น้ำน้องเนาะ
ด้วยเขาถือกันว่าเต็ม
ดีใจน้ำพี่น้ำน้องเขาโฮมเขาโฮมฝนตกมาดีใจน้ำพี่น้ำน้องอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะฟ้อน
สวัสดีให้พี่น้องลูกหลานให้ถือเบิดทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ
ยายจอยบ่ได้ก็สิไปหาครูเขาแหละบาด
้ เอออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ขูดเบิดอีหลีเลยแหละ
อ้าวพี่น้อง เบิ่งโสมหน้าเพิ่นป๊าดอุ๊ยข่อยบอกว่าให้เจ้าเซากินนะยายเด้อเข้าใจบ่เซากินเด้อห้าม้กินเด็ดขาด
โอ ยไม่ใช่ปัดให้เท่านี้
อืมเท่าใดก็อย่ากิน
บ่เพิ่นว่ามึงคือสิบ่มีแฮงเด้โอ้ข่อยบ่มีแฮงหลายมื้อแล้ว
บ่มีแห้งหลายมื้อแล้ว นั่นแล้วเจ้าจั่งซั้นแหละ
การย้อนนี่ล่ะพา ไปหาหม่องนักเลงเนาะ
<laughs> เอ้ามันเกี่ยวกันอยู่ติยาย
เกี่ยวโพด
เอาเขามันมันเสียพลังงานติ
เสียพลังงานแล้วเขาเอามือหานิ้วมาตบหลังเอี่ยเนาะ
ติ
บอกว่าสี่ห้าเต็มตู
เออ เออ
อุ้ย
เดี๋ยวได้มาห่ม
บัดนี้มันออกหนึ่งสี่ห้าบ่บาท ออกเต็มเต็ม
โอ้มันบัดนี้บ่ตอนที่เจ้าเจ้าส่งเดี๋ยวจะส่งตอนแรกเนาะตอนแรกได้สามสี่ห้า
เออ
เจ้าบ่แน่ใจจะไปส่งใหม่
เออ
เจ้าได้สองศูนย์กับสามสี่ห้า
เออ
ป๊าดพี่น้อง
อีแหงถือหาบา
ยี่แหงกระถือกเตโอ้
ทองด้าเบิดมึงไปนั่งอีหมดไปนั่งหัวมาเด้อของบ่ได้
เอา คนคนถือกน้ำเจ้าหลายติเนี่ย
เบิดบ้านโน่นน้อง
หมดบ้านหมดเบิดนอนนี่ติเนี่ย
เบิดนอนเลยแหละเออนอนเลยแหละ
ป๊าดอีแม่
บ่ถือใจอีหลาแหละชั่ว
ปัด บ่ถือข่อยบ่ซื้ออีหลีข่อยบ่ซื้ออีหลีอีหลีเด้
ยิ้มถือบ่
ยิ้มนี่บ่แน่ใจบ่ทันได้ถามเพิ่นเนาะ
โทรเบิ่ง
ฝันดีบ่เมื่อคืนฝันดีบ่
บ่ได้พันหัวมันเดือกพันแต่มือวานก่อน
ฝันแต่มื้อวานก่อน
เขาเอามือมาตบหลังนั่นแหละเจ็บเอวยางบ่โลด
เด้ อ๋อ บัดนี้ต้องบอกเจ้าต้องบอกผู้ใดถูกนะให้เขาไปแก้เด้อ
โอ้
เฮาเฮาแต่ว่าเฮาก็จะซื้อ
ยเขาบ่ได้พาไปเลยหรอก
เฮาก็จะซื้อไปให้เพิ่นธรรมดานั่นแหละพี่น้องเนาะพี่น้องถูกนำบ่พี่น้องถามเพิ่นเบิ่ง
พี่น้องพี่น้องจ๋าถือนำยายจอยโบจ้า
โอ้ยเหลือใจได้เบียร์กระป๋องหนึงบอกไปคนละบอกไปคนละทางเลยพี่น้อง <laughs> เบียร์กระป๋องหนึงเนาะบ่ถึงป๋องติใส่ว่าหลายคนเลี้ยง
ก็ได้พ่อปอง เอาเขาให้กินเท่านี้บอกกล้ากินหลาย
ข่อยกินซ้ำนั่น
จ้า
เอออาจารย์จอยน้องขอคารวะอีหลี
บอกว่าบอกกล้ากินหลายมีไงผัดเอาให้เท่านี้
อืมอย่ากินหลายเด้อเซากินเด้อร่างกายเจ้ามันบ่ไหวเด้อยาย
เมน
เจ้าสัญญากับข่อยเจ้าสัญญาข่อยว่าเจ้าสิบ่กิน
หันใจบ่อิ่ม เออ
เจ้าเจ้าคือไปผิดสัญญา
โอ้ยไม่ได้ผิดเลยหรอก
บ่ได้ผิด
ยังไงผัดคนให้กินหน่อยนึงมึงกินโลดเป็นยาเพิ่นว่า
สิซิม อ๋อซิมซื่อๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย
กินซื่อๆเองเขียวบ่มีเองเว้าบ่ชัด
คักเนาะ
นี่
งวดหน้านี่สิไป
บ่ไปหุ่มดอกบ่ได้เงินนำผู้ใดอยากคนป่ะ
<laughs>
บ่ไป
บ่ไป ไปโลดพี่น้องเขาคอยเบิ่งอยู่
โอ้ ย
เออ เดี๋ยวหา
คนเบิ่งอยู่ทางใกล้ก็ส่งมาให้ในว่าคนละห้าร้อยหกร้อย
<laughs> เออเดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอกเดี๋ยวสิบอกคนเบิ่งทางไกลเนาะ
สงสารกันในแม่ยางขั้นกูคนจริง
<laughs> ป้าจิเจ้าจะคือแม่นอีหลีว่ะ ข้อยยอมรับในความแม่นของเจ้าอีหลีเนาะ
นั่นแหละเว้ายังให้ให้เสียเอี่ยนี
เออ งวดที่แล้วก็เจ็ดแปดเก้าก็ออกตรงๆพี่น้อง
่ เอออีหมวยยังออกปาก
งวดนี้สามสี่ห้าไปนั่งสองรอบก็สามสี่ห้าสองรอบ แต่ว่าเราหักเราหักรอบแล้วว่าข้างล่างออกสองศูนย์แต่ข้างล่างบ่ออกสองศูนย์เนาะ
เออ เออ
เออ แต่กินข้าวแน่เด้อ
บ่กินมันดอก กินห้าม
กินห้ำโอ้ย
จ้ะ เพราะพี่มันจน คนที่ไหนแล พี่จากบ้านจากพ่อและแม่
โอ้ยหวานเนาะ
คงจะแย่คอยมันสันมา
เอ้ย
พี่จากไกล มาไลบ้านป่า จากทุ่งนา มาหางานทำมาไลจ้า อย่าว่าพี่จ้า เพราะความจนยากพี่จะอานามน พี่อยู่ไกลตามไว้พี่อย่าบ่น อ่องพี่หายจนหน้ามนคงสบาย
เอ๊ะเป็นดารา
เป็นลา ลาพอแล้วล่ะ
พอแล้วพอแล้วเออ
ไปบ่ได้
อันเดี๋ยวอัน งวดหน้าเอาใหม่เนาะ
จะโอ้ยบ่เอาไอ้มัน
ยายเจ้ายาย เจ้าสิเจ้าสิได้สถิติโลกดินี่ยาย
บ่ต้องหรอกอย่าจำหนา
เจ้าสิได้สถิติโลกดินี่ออกดูอีหลี ข่อยบ่น่าเชื่อมันจะออกดูปานนี้เนาะ
เอา
ป๊าดแม่นอีหลีว่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็พี่น้องกันนี่แหละเนาะถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า อันแม่จอยเราก็ว่าเราบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้ออีหลีแม่นบ่
จ้า
บ่แหละที่พี่ใหญ่หน่อยท้ายคลิปก็คือนี่แหละพี่น้องก็คือให้ให้นางเอกทุกคนมีรายได้นี่แหละเนาะก็ฝากฝากอิหยัง กดไลค์
กดไลค์กดกดหัวใจให้ยายจอยด้วยจ้า
รักรักน้อยๆแต่ให้นานๆ
รักน้อยๆให้รักนานๆ คันอยากคิดฮอดยายจอยก็ มาส่งมาทอนี่เด้อ
ส่งมาทางไหนหน่อยแม่
ส่งมาหายายจอย แหวนแหวนหมูนั่นล่ะ
ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ